อยู่ไหนอะทำไมยังไม่กลับบ้านต้องโทรตามเลยอะ
ทำงานเสร็จแล้วครับเมียแต่ว่าตอนนี้คือฝนมันตกหนักเลยครับเมียจ๋า
แต่ที่นี่ไม่ได้ตกเลยนะสว่างมากเลย
จะกลับไปไหนเนี่ย ที่นี่มันตกไงเมียจ๋าอุ้ย
ที่นี่คืนที่
ฟ้าร้องก็เมีย ฟ้าร้องอีกโอ้ยเมีย เสียงดังโครมครามเลย
นี่ไงเหมือนปล่อยๆแล้วนี่
ถามจริงปล่อยๆเหรอเนี่ยโอ้ยเมีย มันมาหนักอีกแล้วอ่ะเมีย
เอาเมื่อกี้ยังปล่อยเลย
ตก โอ้โหฟ้าร้องอีก โอ้ยเมียเอ้ยนะเมียแค่นี้ก่อนนะครับเมียโอเคนะ
ขับรถดีๆนะ
รถติดด้วยเมียแล้วฝนตกหนักอีกโอเคโอเคโถ่เอ้ยเอลซี่อยู่นี่หลอกง่ายจริงๆนะเนี่ย ใจมันรักในการเที่ยวนี่หว่าเฮ้ยน้องขอบคุณในความเป็นทีมเวิร์กเลยนะเว้ย งานดีว่ะเจ๋งปรบมือเลย นี่คือฝนเทียมใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณนะพี่ ฝนเทียมพี่
มีแค่บานหน้าต่างแค่บานเดียว
แล้วก็สายยางพี่
ยาง
เพิ่มความแรงฝนได้ด้วย อันนี้ฝนตกหนักพี่
ตกหนักคือ ฉีดแรงๆ
option ผมเยอะ
อ่ะแล้วเสียงฟ้าร้องอ่ะมันมาไงวะ
นี่ครับมือฟ้าลั่นผม
ไหน
นี่
ไหนไหนไหน มือฟ้าลั่น
พร้อมกังวานครับ
อะ
พร้อมกังวานครับผม
หอมกังวาน
ครับผม
เฮ้ย ปรบมือให้เลยน้องๆเจ๋งว่ะ
พี่ถ้างั้นผมขอแยกเก็บเงินเลยนะพี่1,000พี่
ไม่ใช่ปัญหาน้อง
ถ้าเพื่อนพี่นะ
เออ
สนใจหนีเมียไปเที่ยวเงี้ยบอกผม ทีมงานผมมืออาชีพ
ดี
ผมเข้าใจในหัวอกพวกพี่
พี่มาหลักเที่ยวอ่ะน้อง
QR code เลยขออนุญาตแชร์เลย
ได้
ช่วงนี้ร้อนหน่อยพี่
น้องนี่ไวนะเนี่ยโอ้โห
อะไรครับ
ได้